สถานการณ์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นประเด็นที่แฟนกีฬาชาวไทยพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง หลังจากผลงานของทีมในหลายรายการเริ่มไม่เป็นไปตามความคาดหวัง แฟนวอลเลย์บอลจำนวนมากต่างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมสาวไทยที่เคยสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับประเทศมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเมื่อผลการแข่งขันในหลายแมตช์แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ขาดความมั่นใจความผิดพลาดในการประสานงานและประสิทธิภาพในการทำแต้มที่ลดลง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแฟนกีฬาเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นหัวข้อวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงเสียงสะท้อนจากโค้ชชำนาญ ผ่าน Wantleyball Channel ที่ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังและปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อฟอร์มของทีม หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ถูกพูดถึงคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมที่เกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างนักกีฬารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นักกีฬารุ่นพี่หลายคนที่เคยเป็นกำลังหลักเริ่มลดบทบาทหรืออำลาทีมชาติไปตามช่วงวัย ส่งผลให้ทีมต้องดันนักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมารับบทบาทสำคัญอย่างรวดเร็ว ซึ่งแม้ว่านักกีฬารุ่นใหม่จะมีศักยภาพสูงและเต็มไปด้วยพลังแต่ประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติยังถือว่าแตกต่างจากรุ่นพี่อย่างมาก ทำให้การตัดสินใจในจังหวะสำคัญของเกมยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง โค้ชชำนาญได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า การสร้างทีมใหม่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาสั้น ต้องอาศัยทั้งเวลาการฝึกซ้อมและการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันจริง อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อฟอร์มการเล่นคือความกดดันจากความคาดหวังของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก และทุกครั้งที่ลงแข่งขันย่อมถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ความคาดหวังในการชนะหรือการทำผลงานให้ดีในเวทีระดับโลกอาจกลายเป็นแรงกดดันต่อผู้เล่น โดยเฉพาะนักกีฬารุ่นใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ทีมชาติ โค้ชชำนาญมองว่าความกดดันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในกีฬาอาชีพ แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งให้กับนักกีฬาเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในสนามได้อย่างมีสมาธิ นอกจากนี้ระบบการเล่นของทีมในปี สองพันยี่สิบหก ยังอยู่ในช่วงขององค์การปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เล่นชุดปัจจุบัน ในอดีตทีมชาติไทยขึ้นชื่อเรื่องเกมเร็วและการประสานงานที่แม่นยำ แต่เมื่อผู้เล่นบางตำแหน่งเปลี่ยนไป ทีมต้องทดลองแท็กติกใหม่ซึ่งในช่วงแรกอาจทำให้ฟอร์มการเล่นดูไม่ลงตัวการฝึกซ้อมเพื่อสร้างความเข้าใจในระบบใหม่ต้องใช้เวลา และการแข่งขันในระดับสูงมักไม่มีโอกาสให้ทีมทดลองระบบได้มากนัก ทำให้ผลการแข่งขันในบางช่วงไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เรื่องของสภาพร่างกายและโปรแกรมการแข่งขันก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อฟอร์มของทีม นักกีฬาหลายคนต้องลงแข่งขันทั้งในลีกอาชีพและทีมชาติ ทำให้มีภาระการแข่งขันต่อเนื่อง การพักฟื้นร่างกายจึงอาจไม่เพียงพอ โค้ชชำนาญชี้ว่าการจัดการเรื่องฟิตเนสและการฟื้นฟูร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะวอลเลย์บอลระดับโลกมีความเร็วและพลังมากขึ้น นักกีฬาต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มร้อยเพื่อรับมือกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือมาตรฐานของทีมคู่แข่งที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายประเทศมีการลงทุนในระบบเยาวชนและวิทยาศาสตร์การกีฬามากขึ้นทำให้ช่องว่างของระดับฝีมือระหว่างทีมต่างๆลดลงทีมชาติไทยที่เคยสร้างความได้เปรียบด้วยเทคนิคและความคล่องตัวต้องเผชิญกับคู่แข่งที่มีทั้งพละกำลังและทักษะที่พัฒนาไปอย่างมาก โค้ชชำนาญมองว่าการแข่งขันในยุคปัจจุบันต้องอาศัยทั้งเทคนิค แท็กติกและการเตรียมทีมอย่างรอบด้าน การสื่อสารภายในทีมก็เป็นอีกเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมอย่างสูง การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งทำให้การประสานงานในสนามต้องเริ่มต้นใหม่ นักกีฬาต้องเรียนรู้สไตล์การเล่นของกันและกัน และสร้างความเชื่อใจระหว่างเพื่อนร่วมทีม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา โค้ชชำนาญย้ำว่าการสร้างบรรยากาศในทีมให้เป็นหนึ่งเดียวเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในระยะยาว สถานการณ์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นประเด็นที่แฟนกีฬาชาวไทยพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง หลังจากผลงานของทีมในหลายรายการเริ่มไม่เป็นไปตามความคาดหวัง แฟนวอลเลย์บอลจำนวนมากต่างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมสาวไทยที่เคยสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับประเทศมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะเมื่อผลการแข่งขันในหลายแมตช์แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ขาดความมั่นใจความผิดพลาดในการประสานงานและประสิทธิภาพในการทำแต้มที่ลดลง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแฟนกีฬาเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นหัวข้อวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงเสียงสะท้อนจากโค้ชชำนาญ ผ่าน Wantleyball Channel ที่ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังและปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อฟอร์มของทีม หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ถูกพูดถึงคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมที่เกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างนักกีฬารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นักกีฬารุ่นพี่หลายคนที่เคยเป็นกำลังหลักเริ่มลดบทบาทหรืออำลาทีมชาติไปตามช่วงวัย ส่งผลให้ทีมต้องดันนักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมารับบทบาทสำคัญอย่างรวดเร็ว ซึ่งแม้ว่านักกีฬารุ่นใหม่จะมีศักยภาพสูงและเต็มไปด้วยพลังแต่ประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติยังถือว่าแตกต่างจากรุ่นพี่อย่างมาก ทำให้การตัดสินใจในจังหวะสำคัญของเกมยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง โค้ชชำนาญได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า การสร้างทีมใหม่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ในระยะเวลาสั้น ต้องอาศัยทั้งเวลาการฝึกซ้อมและการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันจริง อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อฟอร์มการเล่นคือความกดดันจากความคาดหวังของแฟนกีฬา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก และทุกครั้งที่ลงแข่งขันย่อมถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ความคาดหวังในการชนะหรือการทำผลงานให้ดีในเวทีระดับโลกอาจกลายเป็นแรงกดดันต่อผู้เล่น โดยเฉพาะนักกีฬารุ่นใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ทีมชาติ โค้ชชำนาญมองว่าความกดดันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในกีฬาอาชีพ แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งให้กับนักกีฬา เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในสนาม